สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ มอนสาวย้อพ้อหวยคือเก่าเนาะ มื้อนี้มอนกับบ่มีหยังหลายจ้ะ มอนก็สิมาถามว่ามีไผถึกเลขบ่จ้ะ มีคนถึกเลขในงวดวันที่ 1 กันยายน 2563บ่จ้ะ ซึ่งที่มอนสิมาถามคือว่า มอนก็ได้ให้หวยไปเนาะเมื่อวันที่30 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานะจ๊ะ มอนก็ให้เลขเข้าไป มอนบอกว่าให้เน้นเลข 03 กับ 89 ก็ซื้อขึ้นซื้อลง และทีนี้หวยก็ออกเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2563 นี่เนาะ ก็เป็นเลข 98 ซึ่งออกเป็นโตกราฟนะจ๊ะ ซึ่งโตมอนเองก็ถือลอตเตอรี่จ้ะถือลอตเตอรี่หลายใบคือกัน มอนก็เลยอยากรู้ว่ามี FC ท่านใดได้ซื้อเลขที่มอนบอกอยู่บ่จ้ะ ก่อนอื่นมอนต้องบอกก่อนเด้อว่าเลขความฝันของมอนนี่เข้าทุกงวดค่ะ ถ้าผู้ใดอยากมีโชคมีลาภหรือว่าอยากถูกหวยก็ฝากกดติดตามช่องของสาวย้อพ้อหวยไว้เด้อจ้ะ คือเลขความฝันของมอนน่ะ งวดก่อนออก 88 88 ก็ออกข้างล่าง แล้วก็มางวดนี้ก็ออก 98 เนาะ ออก 98 ข้างล่าง ซึ่งออกตัวกราฟ เพราะว่ามอนให้ไป 89 เนาะ 89 กับ 03 มอนให้เน้น กามอนก็มีคลิปที่มอนลงไว้ให้ล่วงหน้าเลยจ้ะคลิปวันที่ 30 มาให้เบิงเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่ามอนน่ะบอกเลข ก่อนหวยออกอยู่แล้วจ้ะ
มาค่ะทีนี้ก็มาเบิงแนวทางกันเนาะเบิงแนวทาง งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 นี่ เลขก็มีบหลายโตจ้ะ เลขมีบหลายโต ซึ่งเป็นเลขที่มอนก็ได้เขียนไว้ให้ท่านผู้ชมแล้วนะเด้อ มาค่ะมาเบิ่งกันค่ะ ชอบตัวใดกะเก็บไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อถ้าบ่ชอบกับเลื่อนผ่านได้ มอนก็ต้องขอบอกก่อนเด้อว่า เลขของมอนก็จะมีข่าวบ้างไม่รุดบ้าง แต่ที่ผ่านมานี่ก็ยังบ่เคยเห็นเลขความฝันของมอนสิรุดนะคะก็มีแต่ข่าว พ่อแม่พี่น้องก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำเด้อเลขที่มอนสิบอกต่อไปนี่ซื้อขึ้นซื้อลงนำมาค่ะมาเบิ่งเลขเด็ดๆนำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเป็นเลขความฝันของมอนเองเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางงวดวันที่ 1 กันยายน 2563 นี้นะคะเด้อ เลขทั้งเบิดก็มี5ชุดนะคะมี5ชุด ก็จะมีเลข 15 33 35 03 เน้นนะคะ ตัวที่มอนใส่เน้นคือเน้น 03 กับ 89 นะคะเด้อ ท่านผู้ชมเลขทั้งเทิงนี่ท่านผู้ชมก็ซื้อขึ้นซื้อลงได้นะคะเด้อกันไว้ แต่มอนให้เน้น 03 กับ 89 นะคะเด้อ เน้น03กับ89เป็นเลขความฝันของสาวย้อพ้อหวยเด้อค่ะ ให้เมื่อวันที่30สิงหาคม2563นี้เนาะ สิงหาคม นะเลขสาวย้อให้มื้อนี้วันที่30สิงหาคมกะฝากท่านผู้ชมเก็บไปพิจารณาเบิ่งนะคะเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดกะจัดหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เด้อค่ะเด้อ ย้ำนะคะย้ำให้เน้น03กับ89เด้อค่ะเด้อย้ำ อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ทางช่องของมอนฝากเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากรับชมคลิปหวยของสาวย้อพ้อหวยนี่กะสามารถรับชมได้เลยค่ะเด้อในช่องของพี่สาวช่องอีสาน101แล้วก็ช่อง อีสานพารวยแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่อง เจมมี่นะคะเด้อฝากติดตามได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้ออันนี้ก็เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใดเห็นก็แคปหน้าจอไว้ได้จ้ะแคปหน้าจอไว้เลยจ้ะ และนี้ก็เป็นแนวทางเนาะที่มอนพามาฝากพ่อแม่พี่น้องนี่เป็น
แต่ส่วนมากกับมีแต่เข่าจ้ะมีแต่เข่าข้างล่างจ้ะ อันมื้อนี้มอนก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้เด้อเพราะตอนนี้มอนอยู่บ้านนอกเนาะอยู่ต่างจังหวัดเนาะอยู่สกลนคร มอนกับมีเวลาบ่หลายที่จะมาอัดคลิปบอกพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเจอกันในงวดหน้างวดวันที่16กันยายน ว่าเลขความฝันของมอนสิมีตัวใดแน่ ถ้าใครอยากมีโชคมีลาภหรืออยากถูกหวยก็อย่าลืมติดตามช่องของสาวย้อพ้อหวยได้นะคะ แล้วก็มีอีก3ช่องที่มอนสีฝากให้ติดตามก็คือมีช่องอีสาน101อีสานพารวยแล้วก็ช่องของ น้องเจมมี่นะคะถ้าใครอยากดูคลิปหวยที่มอนลงไว้นะ ว่า ตัวไหนเลขตัวไหนก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมติดตาม4ช่องนี้ไว้จ้ะแต่ช่องที่หลักๆคือเป็นช่องสาวย้อพ้อหวยจ้ะคือช่องของมอนเอง จากซ้ายมือนี้มอนกะขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ